สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มีคำถามที่ดูเหมือนง่ายๆ แต่ก็กลับกลายเป็นประเด็นถกเถียงระดับอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ โพสต์นี้มันก็มาจากเพจ I Love Thailand ครับ ที่เขาได้ถามว่า คุณใส่น้ำแข็งลงในเบียร์กันไหมในประเทศไทยเนี่ย โอ้โห แค่คำถามแบบนี้นะครับ คนเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นร้อยเลยครับ แล้วก็มีคนต่างชาติเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าความเห็นแตกออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนครับ ก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์กัน แอดขอตอบคำถามคนดูก่อนนะครับ ก็มีคนดูหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ที่ช่องแอดครับ เขาบอกว่าเสียงของแอดเนี่ยมันเป็นเสียงของคนจริง หรือเป็นเสียงของ AI ซึ่งแอดก็ขอตอบเลยว่ามันเป็นเสียงของแอดเอง แอดพากย์เองทำเองเลยนะครับ แอดเองก็ค่อนข้างแปลกใจนะครับที่มีคนแยกเสียง AI กับเสียงคนไม่ออก เพราะว่าเสียงแอดเนี่ยมันมีความแบบเสลดเสลดแล้วก็มีความเสียงหลงเสียงตกล่องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็งงๆว่าเอ้ยทำไมคนดูถามแบบนี้วะ เอาเป็นว่าเสียงแอดก็เป็นเสียงคนจริงครับ แล้วก็ถ้าใครไม่ชอบเสียงแอด แอดอาจจะงอนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา AI สุวัสด์มาพากย์แทนนะครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันดีกว่าครับ ชาวต่างชาติเขาจะคิดยังไงกับการใส่น้ำแข็งลงในเบียร์ในประเทศไทย ท่านแรกครับท่านนี้บอกว่า น้ำแข็งมันทำให้เบียร์หมดฟองเร็ว แก้วที่มีหยดน้ำก็เหมือนกัน แก้วต้องแห้งสนิท แล้วก็อยู่ในอุณหภูมิห้อง นอกนั้นถือว่าแย่หมด ยกเว้นว่าดื่มจากขวดเย็นๆโดยตรง ส่วนท่านนี้ครับเขาบอกว่าบางครั้ง ส่วนท่านนี้เขาชอบแบบไทยๆครับ เขาบอกว่า สิ่งที่ดีที่สุดเลย ผมทำทั้งในไทยและที่ออสเตรเลีย นี่คือวิธีเดียวที่จะดื่มเบียร์ได้ ส่วนท่านนี้เขาบอกว่าไม่เอาเด็ดขาด ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าฉันชอบมาก ฉันดื่มแล้วก็ไม่เคยเมาค้างเลย ส่วนคนนี้ครับเขาบอกว่าใส่ แต่เฉพาะกับตอนที่รินจากขวดคอยาวใส่แก้ว ส่วนท่านนี้บอกว่าไม่ใส่ในแก้วของฉันหรอก ส่วนท่านนี้เขามาแนวจริงจังเลยนะครับ ไม่มีทาง นั่นเป็นการลบหลู่เบียร์เลยนะ ฉันมาจากเนเธอร์แลนด์ และชาวเบลเยียม รู้เรื่องเบียร์ดี แต่เอาจริงๆ คุณภาพเบียร์ที่ไทยทำให้ฉันใส่น้ำแข็งได้อยู่ มีคนเข้ามาตอบด้วยนะครับ ผมเพิ่งไปเที่ยวยุโรปมา สนุกกับการดื่มเบียร์ทั้งที่ฮอลแลนด์แล้วก็เบลเยียมเลย ท่านถัดไปบอกว่าไม่เคยใส่ อีกท่านก็บอกว่าใช่ต้องใส่ ซึ่งก็มีบางคนบอกว่าใช่ ฉันใส่นะมันกลายเป็นนิสัยไปแล้ว ส่วนท่านนี้ครับเขาบอกว่าไม่ใส่ ร้านที่ดีเขาจะเอาแก้วไปแช่ฟรีซจนมีน้ำแข็งเกาะด้านนอกก่อนที่จะเสิร์ฟ คนถัดไปก็ไม่ใส่นะครับ ไม่ ผมดื่มเบียร์ช้างกระป๋อง 420 มิลลิลิตร ให้ไวเลย โชคดี ส่วนท่านนี้ครับเขาบอกว่าไม่มีทางที่จะใส่น้ำแข็งในเบียร์ ในขณะเดียวกันก็มีคนที่ชอบเหมือนกันครับ ใช่ ฉันใส่ มันช่วยไม่ให้เมาหนักในวันถัดไป เลี่ยงทำให้เบียร์เย็นอยู่ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าผมดื่มเร็วมากจนเบียร์ไม่มีโอกาสได้อุ่นเลย ส่วนท่านนี้เขาก็ใส่นะครับ ใช่ฉันใส่ทุกที่ที่ฉันไป แม้แต่สวนในอังกฤษ ส่วนท่านนี้เขาก็ใส่ครับ แต่เป็นบางครั้ง ส่วนท่านนี้ครับเขาบอกว่าเบียร์ในไทยเสิร์ฟเย็นเสมอ บางคนก็บอกว่าไม่ใส่เบียร์มันต้องเย็น แต่ไม่มีน้ำแข็ง ส่วนท่านนี้เขามาล่ายยาวเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าดื่มเบียร์ขวดเล็กก็จะไม่ใส่น้ำแข็ง แต่ถ้าอยู่กลางแจ้งและดื่มขวดใหญ่ก็ต้องใส่ เพราะมันไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการดื่มเบียร์อุ่นๆในวันที่ร้อน ส่วนท่านนี้บอกว่าไม่เคยใส่นะครับ ส่วนท่านนี้ครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของต่างจังหวัดมากกว่า ใกล้กรุงเทพนะไม่ค่อยเห็น แต่สำหรับผมถ้าบาร์ไม่มีบล็อกกันความร้อน ก็จะใส่น้ำแข็ง ส่วนท่านนี้ครับเขาบอกว่า ถ้าอยู่ที่ร้านอาหารเขาจะเติมน้ำแข็งให้ตลอด แต่ถ้าไม่ใช่ที่ร้านเขาก็จะไม่ใส่ บางคนก็บอกว่าแน่นอน อุณหภูมิ 40 องศามันต้องใส่น้ำแข็ง ส่วนคนนี้ก็บอกว่าใส่นะครับ ใส่เฉพาะเวลาที่ดื่มจากขวดใหญ่ ส่วนท่านนี้ต่างกันมากเลยครับ เขาบอกว่าใส่ถ้าดื่มจากแก้ว ส่วนท่านนี้ครับเขาบอกว่าเลิกใส่มานานแล้ว ที่นี่คือประเทศไทย และผมก็ไม่ใช่คนไทย บาร์ส่วนใหญ่นะขายขวดเล็กๆ ดื่มก่อนที่เบียร์จะอุ่นซะอีก ไม่ต้องใช้ปลอกกันความร้อน ไม่ต้องใส่น้ำแข็ง เบียร์มันก็อยู่บนโต๊ะก็โอเคอยู่แล้ว ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าผมดื่มจากขวดเลย เพราะแก้วพินมันไม่เย็นพอ ส่วนท่านนี้ครับเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ใส่ ก็จะมีคนอื่นใส่เอง ส่วนท่านนี้น่าจะอยู่ไทยนานนะครับ เขาบอกว่าใช่ ผมใส่นะ หลังๆผมก็เริ่มชินแล้ว บางคนก็บอกว่าคนไทยนะใช่ เขาใส่น้ำแข็ง คนนี้บอกว่าใช่ ฉันใส่ อาจจะต้องใส่เพราะอากาศมันร้อน เหมือนกับเวลาที่ผสม JD กับโค้ก ส่วนคนนี้เขาบอกว่าหรือไม่ก็ทำแบบนี้สิ แล้วก็แปะรูปมาให้ดูนะครับ เป็นรูปเบียร์ที่ฝังอยู่ในน้ำแข็งเต็มลังเลยครับ ส่วนท่านนี้ครับเขาบอกว่า ผมคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียว ที่คุณจะไม่โดนหาว่าบ้า เพราะใส่น้ำแข็ง คนไทยรู้ว่าผมดื่มแบบเพียวๆ บางคนก็บอกว่าถ้าดื่มเร็วๆมันไม่ทันอุ่นหรอก ส่วนท่านนี้บอกว่าไม่ใส่น้ำแข็งหรอก เบียร์น่ะหมดก่อนที่มันจะอุ่นซะอีก ชาวต่างชาติท่านถัดไปครับ คนนี้บอกว่า บางครั้งถ้าเบียร์ไม่เย็นพอ ผมคิดว่าถ้าบาร์ลงทุนขายเบียร์สดมากกว่าเบียร์ขวด น่าจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเยอะนะ ผมเกลียดการดื่มเบียร์จากขวด ซึ่งก็มีคนเข้ามาเสริมครับ ที่บาร์แก้วมักไม่ค่อยสะอาด ผมเลยเลือกดื่มจากขวดดีกว่า แถมเบียร์ในขวดก็เย็นนานกว่าการรินลงแก้วอุ่นๆ ที่ไม่มีปลอกหุ้มอีกด้วย ส่วนท่านนี้บอกว่านั่นเป็นหนึ่งในวิธีที่ทำให้คุณป่วย เพราะไม่รู้ว่าน้ำแข็งเอามาจากที่ไหน น้ำแข็งน่ะเต็มไปด้วยแบคทีเรียอยู่แล้ว ส่วนท่านนี้มาแหวกนะครับ เขาบอกว่าใช่ผมใส่น้ำแข็ง แล้วก็ถือว่าเป็นการดื่มน้ำในแต่ละวันไปด้วยเลย บางคนก็บอกว่าน้ำแข็งมันเต็มไปด้วยแบคทีเรียนะ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมนะครับ งั้นเราก็ต้องเติมวิสกี้ช็อตลงไปฆ่าเชื้อ แล้วมันก็กลายเป็นค็อกเทลไปเลย อย่างน้อยก็ปลอดภัยไว้ก่อน บางคนก็บอกว่าใส่น้ำแข็งแค่ก้อนเดียวก็พอ เพราะดื่มเบียร์หมดก่อนที่มันจะละลาย ถ้าไม่ใส่น้ำแข็งเบียร์ก็จะอุ่น บางคนก็บอกว่าใช่ แต่ผมก็ไม่ภูมิใจเท่าไหร่ เพราะผมเป็นคนเช็ก คนถัดไปบอกว่าดื่มให้ไว ไม่ต้องห่วง ผมมาจากเบลเยียม บางคนก็บอกว่าผมไม่เคยใส่หรอก ผมดื่มเบียร์ที่ผับ ที่เสิร์ฟแบบเย็นจัด แล้วก็เก็บไว้ในฟรีซให้ด้วย ส่วนท่านนี้ครับเขาบอกว่า ร้านเล็กๆที่ครอบครัวผมไปซื้อเบียร์เขาเก็บเบียร์ให้เย็นตลอดเลย บางคนบอกว่าไม่ใส่น้ำแข็งหรอก ดื่มแบบแมนๆ ดื่มให้ไว บางคนก็มาตั้งข้อสงสัยนะครับ เป็นไปได้ไหม บางยี่ห้อใส่น้ำแข็งแล้วอร่อยขึ้น แล้วก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ ไม่หรอก แต่ที่เวียดนามนะมักจะใส่น้ำแข็งก้อนใหญ่ลงไป เบียร์จะเย็น แล้วคุณก็จะดื่มหมดก่อนที่น้ำแข็งจะละลายก็โอเคอยู่นะ บางคนก็บอกว่าผมบอกตรงๆเลยนะ ผมดื่มช้างเย็นๆจากขวดตลอด ไม่คิดจะรินใส่แก้วแล้วเติมน้ำแข็งเลย ส่วนท่านนี้เขาบอกว่าไม่หรอก ผมไม่ใส่ แค่ซื้อเบียร์ขวดเล็กจากเซเว่น ดื่มหมดไวเบียร์ก็ยังเย็นอยู่ ชาวต่างชาติท่านถัดไปครับ คนนี้บอกว่า ดื่มตรงๆจากขวดใหญ่เย็นจัดน่ะดีกว่า แก้วขวดนะมันหนากว่าแก้วที่ใช้ในไทย แล้วก็เก็บความเย็นได้นานกว่า แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งให้รสชาติอ่อนลง ไปต่อที่ท่านนี้กันบ้างครับ ใช่ผมใส่ ทำไมจะไม่ใส่เล่า หลังจากที่อยู่ที่นี่มาเกือบ 18 ปี ผมก็ชินแล้ว แล้วมันก็ช่วยให้เบียร์เย็นนานขึ้นด้วย ไม่เคยป่วยเพราะเรื่องนี้เลย ส่วนท่านนี้ครับเขาบอกว่า ถ้าเบียร์ถูกแช่เย็นมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำแข็ง เพราะเบียร์เย็นๆมันอร่อยโดยไม่ต้องมีน้ำแข็ง ส่วนท่านนี้เขาบอกว่า ผมคิดว่าไม่ควรใส่น้ำแข็งในเบียร์นะ เพราะมันจะทำให้รสชาติและกลิ่นหายไป เบียร์ควรเสิร์ฟแบบเย็นอยู่แล้ว ซึ่งก็มีคนเข้ามาเสริมครับ เขาบอกว่าใช่เลย แล้วมันจะมีรสชาติเหมือนน้ำมากกว่าแอลกอฮอล์ซะอีก สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะดื่มเบียร์ใส่น้ำแข็งหรือว่าไม่ใส่ ขอแค่ดื่มแล้วสดชื่นก็พอ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เวลาดื่มเบียร์อยู่ทีมไหนกันครับ ดื่มแบบใส่น้ำแข็ง หรือว่าดื่มแบบไม่ใส่น้ำแข็ง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ส่วนตัวแอดเนี่ยอยู่ทีมไม่ใส่น้ำแข็งนะครับ คลิปนี้มันก็หมดเวลาของแอดแล้วครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ